สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปรีวิวแบตเตอรี่เล็กๆน้อยๆนะ เนื่องจากผมไปเจอแบตเตอรี่ตัวนี้มา น้ำหนักใช้ได้เลยนะครับ เป็นยี่ห้อ อี วี อี นะครับ if ประมาณนั้นนะครับ เซอร์เอาไว้ที่ เอ่อ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะ เดี๋ยวผมจะ test discharge ก่อนนะครับ เขา cer ไว้ที่สามารถ discharge ได้ถึง ยี่สิบ แอมป์นะ ผมจะลองดึงกระแสดูที่ ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้นี่แบตผมชาร์จยังไม่เต็มนะ เดี๋ยวลองดึงดูเลยครับ ว่า ยี่สิบ ดึงได้ไหมนะครับ step แรกผมลองดึงดูให้ดูเลย สามสิบ เยอะไปนะครับ เดี๋ยวสั่ง ยี่สิบ เลยนะครับ นี่ครับ เห็น current ไหมครับ มันทำได้นะครับ ก้อนนี้นะ เดี๋ยวจะดึงต่อเนื่องว่าสักหนึ่งนาทีมันตัดไหม ถ้าไม่ตัดผมให้ผ่าน โอ้ ไม่ตัดครับผม ใช้ได้ฮะโอเค แค่นี้ก็พอรู้แล้วครับว่า continue discharge ได้ต่อเนื่องแน่ๆ ยี่สิบ แอมป์ผ่านนะครับ แต่ว่าแบตก็จะอุ่นๆนิดนึงเนาะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปขั้นตอนถัดไปคือไป test ความจุนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ นี่ยี่ห้อนี้นะครับ อี วี อี หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ น้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบห้า กรัมนะ ผมชั่งมาแล้ว เดี๋ยวจะใช้เครื่อง test discharge เนี่ย ตอนนี้ผมชาร์จเต็มแล้วนะครับ ขอเคลียร์ค่าเก่าๆก่อนนะครับ test discharge ผมจะไม่ใช้กระแสเยอะนะ จะใช้กระแสต่ำๆสักอันนี้สาม สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เนาะ ผมก็จะ discharge อยู่สักหนึ่งแอมป์นะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูเนาะ ใส่เข้าไปเลยครับ อันนี้ชาร์จมาเต็มนะครับ ก่อนที่เราจะ test discharge นะครับ เราจะต้องชาร์จประจุไฟในแบตเตอรี่ให้เต็มนะครับ เต็มเปี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ค่านะครับ จากนั้นผมจะเคลียร์ค่าตรงนี้นะครับ โต๊ะช่างอาจจะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าซ่อมงานอยู่ด้วย แล้วก็ test แบตเตอรี่ไปด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ค่าก่อนนะนะผมจะ test discharge แล้วก็ test ประจุนะครับ ดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ดึงแล้วนะครับ หนึ่งแอมป์เห็นไหมเนี่ยดึงแล้วนะครับ ความจุถูกนับไปแล้วนะครับ temp อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบ นิดๆนะครับ พัดลมจะไม่หมุนเหมือน ยี่สิบ นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ดึงกระแสแรงนะครับ มันก็เลยไม่มีการระบายความร้อน เพราะ หนึ่ง แอมป์เนี่ย มันไม่พัดลมจะไม่ติด พัดลมผมจะติดประมาณสัก สาม แอมป์ขึ้นไปนะครับ พัดลมที่จะหมุน น่าจะใช้เวลาสักสักพักใหญ่ๆเลยครับ น่าจะ สามสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับว่าความจุจะออกมาตรงเท่าที่ cer มาหรือไม่นะครับ ถ้าผมเกณฑ์ของผมเองนะครับ โดยแบตเตอรี่ประมาณลิเธียมไอออน ราคาประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ความจุหรือค่า ดี โอ ดี Depth of Discharge เทียบกับสเปคเขาแล้วนะ ถ้า เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมยอมรับได้แล้วนะครับ ทิ้งไว้แต่ถ้าได้เต็มเปี้ยนี่ก็ถือว่าโอเคแบตรุ่นนั้นดีมากนะครับยิ่งรุ่นนี้เมื่อสักครู่ผมดึงแล้ว นะครับดึงออกมาได้สัก ยี่สิบแอมป์นี่ไม่ธรรมดาเลยครับ แบตพวกนี้ยี่สิบแอมป์ไม่ธรรมดา ดึงได้นี่ไม่ธรรมดา เนาะ คือช่องผมจะไม่ได้เป็นผมไม่ได้รับรีวิวผมไม่ได้รับค่าโฆษณาใดๆจากแบตพวกนี้หรอกครับผมก็เป็นช่าง ที่ทำแบตลำโพงแบตอะไรนะครับผมก็จะพยายามหาแบตรุ่นดีๆมามาลอง test มา ดูนะครับว่าแบตรุ่นไหนมันน่าใช้นะครับ เพื่อบางทีเราเอาไปเปลี่ยนงานให้ลูกค้านะครับเราก็ต้องมั่นใจระดับหนึ่งนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ ก็ต้องห่วงงานนะครับเรากังวลระดับหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะปล่อยงานไปให้ลูกค้าเราก็ต้องเลือกเอาแบตที่เราใช้งานเนี่ย ต้องมั่นใจระดับหนึ่งก่อนนะครับต้องมีการ test มีการทดสอบ จนมั่นใจครับถึงเอามาแพ็คให้ลูกค้าใช้งานได้ เนาะ โดยยี่ห้อที่ผมค่อนข้างมั่นใจตอนนี้ก็ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับผมก็จะใช้ตระกูลเว็บเซลนะครับหรือว่าถ้าแพงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นพวกโซนี่ซัมซุงอันเนี้ย ใช้ดีเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์แบรนด์นี้ผมไม่เคยใช้เนาะผมก็เลยจะเอามา test ดู EVE นะครับ เห็นเขาขายกันอยู่เออแต่น้ำหนักมันใช้ได้นะครับน้ำหนักน้ำหนักนี่หนักมาก เจ็ดสิบห้ากรัมเจ็ดสิบห้ากรัมประมาณนั้นเลยหนักจริงๆนะครับ อย่างเรามาดูกันนะครับ สุดท้ายแล้วจะออกมากี่มิลลิแอมป์นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ผ่านมาสักชั่วโมงกับอีกประมาณสักสิบห้านาทีนะความจุมันก็จะมาที่ สามพันสองร้อย แล้วนะครับตอนนี้ก็มากกว่าสัก มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับถ้ามันตัด ที่ สองจุดห้า แล้วเนี่ย มาดูว่าความจุมันจะออกมาที่ประมาณเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็แรงดันตกไปที่ สองจุดแปด แล้วนะครับผมตั้งตัดไปที่ สองจุดห้า นะครับ อืมโอเคครับตอนนี้ก็ตัดแล้วนะครับอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์โดยประมาณนั้นนะครับ สามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เนาะ ตีไปกลมๆก็ สามสามห้าศูนย์ นะครับหรือประมาณสัก สิบสองจุดสอง วัตต์อาวครับ อันนี้ไม่ถึง สามพันห้าร้อย นะครับตอนนี้ ไม่เป็นไรครับ สามพัน นี่ก็ สามพันสามร้อย นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วครับ เดี๋ยวเราไปคำนวณเปอร์เซ็นต์ให้ดูนะครับ